สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ อยู่กับเราช่องพังน้ำมนต์นะคะแม่ๆ สวัสดีกับบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ วันนี้นะคะ แม่ควานจะนำพาแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ไปติดตามนะคะ อาการของ ยายบุญมีนะคะ ที่โดนรถชนนะคะ โดนรถชนบ้านท้ายนะคะแม่ๆ ตอนนี้มีพี่ๆช้างนะคะ ผูกที่นี่นะคะ ประมาณ10เชือกนะคะ แต่ตอนนี้ก็หลายๆเชือกก็กลับ เข้าไปผูกตามป่าบ้างแล้วนะคะ ตอนกลางคืนก็มานอนที่นี่นะคะ ถ้าไม่มีพายุเข้านะคะ ก็จะพากันนอนที่บริเวณตรงนี้นะคะ บางเชือกก็เอาไปผูกที่บ้านของตัวเองนะคะ แม่ๆ เดี๋ยวเราจะพาแม่ๆนะคะ ไปติดตาม ยายบุญมีกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงยายบุญมีแล้วนะคะ ยายบุญมีกับ พังน้องส้มนะคะ ผูกอยู่ด้วยกันนะคะ พังน้องส้ม พังน้องส้มสาวร่างใหญ่นะคะ แล้วเรามาดู ให้พ่อควานเล่าเหตุการณ์นะคะ เกิดขึ้นนะคะ เมื่อวานนะคะ ไป แห่งานนะคะ มีคนนะคะ ขี่รถมาชนท้ายยายบุญมีนะคะ แม่ๆ ยายของเรานะคะ ยายบุญมีนะคะ ที่กลัวน้องน้ำมนต์นะคะ ที่วิ่งหนีน้องน้ำมนต์วันนั้นนะคะ แม่ๆ ยายน้ำมนต์นะคะ <laughs> ยายของน้องน้ำมนต์นะคะ นิ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถาม พ่อควานของยายบุญมีนะคะ ยายบุญมีเหมือนขาบวมเลยนะคะแม่ๆ เหมือนขาบวมข้างหนึ่งนะคะ ข้างที่โดนหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ พ่อควานของยายบุญมีนะคะ เหมือนขาบวมเลยนะคะ เจ็บไหมยาย
ต้นสูงพอดีโป๊ะ
อ๋อ แต่ว่ายายเดินได้ปกติใช่ไหมคะพ่อควาน
เดินได้ปกติครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ อยู่กับพ่อควานของยายบุญมีนะคะ แม่
ยานวดยาเลยครับ
ๆ นวดยาแล้วนะคะ เจ็บหรือเปล่าพ่อควาน สงสัยเจ็บ จับไม่ได้เลยนะคะอุ้ยฉี่แตกเลยนะคะแม่ๆ ยายฉี่เลย ยายเจ็บ แต่พ่อควานต้องนวดให้นะคะแม่ๆ เป็นไงบ้างคะ ไปหาหมอไหมคะ
ดูอาการก่อนครับ
เดี๋ยวดูอาการก่อนใช่ไหมคะ เพราะว่ายายก็เดินได้อยู่เนาะ ชนแรงไหมคะพ่อควาน
ก็ แรงพอสมควรครับ
<laughs> บ่ยังบ่สมควรแน่อีหลี พ่อควานกำลังจะแห่งานใช่ไหม
กำลังเดินแห่งานอยู่ข้างทางครับเมาเหล้าครับ
คนที่เขาชนเขาเมาเหล้าใช่ไหม
เมา เหล้าครับผม
อ๋อคนที่ชนเมาเหล้านะคะแม่ ยายก็ยิ่งอายุเยอะด้วยนะคะ กระทบกระเทือนอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวพ่อควานต้องดูอาการนะคะ ถ้ามีอาการผิดปกตินะคะ ก็คง
มันก็ขี่ตาม รถก็ขี่ตามคนสร้างตลอดละ
จะไป หาหมอนะคะ จะพายายไปหาหมอนะคะ แต่ตอนนี้อาการยังไม่ผิดปกตินะคะแม่ ยายนะคะยายไม่ให้พ่อควานจับเลยนะคะไม่ให้จับขาเลย เพราะว่าสงสัยเจ็บปวดนะคะ วิ่งหนีเลยไม่อยากให้จับเลย
แซงกูปี
นี่นะคะแม่ ดูอาการก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
ดูอาการก่อนนะคะ แต่เหมือนขาบวมนะคะพ่อควาน
นิดนึงครับ
นะคะแม่ โอ้ไม่ให้จับเลยนะคะแม่ ไม่ให้จับเลย ยายเจ็บแน่ๆเลยนะคะไม่ให้พ่อควานจับขาเลยนะคะ คนชนก็ไม่มองบ่นะคะว่ามีช้างอยู่ข้างหน้านะคะ ช้างอยู่เฉยๆของช้างแล้วนะคะมาชนเฉย นี่นะคะแม่ๆเราไปทำอะไรเราต้องระมัดระวังนะคะ เหตุการณ์บางทีมันก็อาจจะไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะแม่ๆยายเจ็บแน่ๆเลย ยายบุญมีอายุ50กว่าปีแล้วนะคะ ยายบุญมีนะคะ เจ็บนะคะตอนนี้เจ็บ ไม่ให้พ่อควานจับเลยนะคะฉี่ราดเลยค่ะ ตอนนี้ รถคันปิอัพนะคะรถปิอัพนะคะมาชนนะคะ กำลังจะไปแห่งานที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเมื่อวานนะคะยายไปแห่งานมา เกือบ เหตุการณ์เกิดนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเลยก็เลยไม่ได้แห่งานนะคะ แห่ไปได้ครึ่งทางหรือเปล่านะคะเดี๋ยวต้องไปถามพ่อควานกันนะคะ แม่ควานก็ได้ถามพ่อควานแล้วนะคะพ่อควานบอกว่า เหตุเกิดระหว่างแห่งานนะคะแม่แห่งาน เดินแห่งานไปเนี่ยนะคะมีพังปูเป้มีพัง ยายบุญมีแล้วก็พลายทองคูณนะคะ3เชือกนะคะที่ไปแห่งานด้วยกันนะคะ ก็ระหว่างแห่งานนะคะเดินแห่งานนะคะรถก็มาชนท้ายยายนะคะชนขายายนะคะ ตอนนี้ยายก็เหมือนจะแบบ ปวดขานะคะปวดขา ขาก็พ่อควานก็ได้มีอาการรักษาเบื้องต้นคือนวดนะคะ ใช้น้ำมันนวดแล้วก็นวดให้ตลอดนะคะ แต่ยายแบบไม่ให้จับขาเลยเหมือนยายเจ็บนะคะ ก็ใช้ การ รักษาเบื้องต้นนะคะ ถ้ามีการผิดปกติหรืออย่างไรนะคะพ่อควานจะพาคุณยายไปหาหมอทันทีนะคะแม่ๆแต่ตอนนี้ยายก็ กินได้ปกตินะคะ กินได้ปกติแต่ปวดขานะคะ ไม่ให้ยอมให้จับเลย แต่ก็นวดให้นะคะ นวดให้เช้าเย็นนะคะ ตอนนี้ยายก็อยู่กับพังน้องส้มนะคะ ติดพังน้องส้มนะคะ พังน้องส้มนี่ช้างเชือกไหนก็ติดนะคะ สาวร่างใหญ่นะคะ สาวร่างใหญ่ กำลังทำบ้านนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ไปติดตามช่องพังน้องส้มด้วยนะคะ เชือกนู้นนะคะ ก็เป็น พังสีนวลนะคะ พังสีนวลนะคะ โยกนะคะ โยกไปโยกมาแล้วนะคะ พังสีนวล แล้วก็พังดีวา พังดีวานะคะ พังดีวาแล้วก็ โมเบลนะคะ แม่ๆที่ผูกอยู่ตรงนี้นะคะ ช่วงกลางวันนะคะหลายๆเชือกก็ไปผูกไว้ที่ป่าบ้างนะคะ ไปกินอาหารตามธรรมชาติบ้างนะคะ บางเชือกก็ไปผูกที่ โรงช้างของตัวเองนะคะ บางเชือกก็มีโรงช้างแล้ว บางเชือกก็ยังไม่มีโรงช้างนะคะสีนวลก็มีบ้านแล้วนะคะ พังดีวาก็มีบ้านแล้วเหลือแต่ขึ้นบ้านนะคะ ถึงจะเข้าไปอยู่ได้นะคะ แล้วก็โมเบลนะคะเพิ่ง เริ่มทำโครงการบ้านนะคะแม่ๆพังน้องส้มนะคะ ก็ยังไม่มีบ้านนะคะ ยายบุญมีนะคะ ก็กำลังสร้างบ้านนะคะแม่ๆฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับ พังน้องส้มและ ยายบุญมีด้วยนะคะ อันนี้อาการของคุณยายนะคะ ก็ ดูอาการต่อไปนะคะพ่อควานแม่ควานก็ เช็คอาการ ของยายนะคะ เรื่อยๆนะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติ พ่อควานแม่ควานก็จะพายายไปโรงพยาบาลนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องพังน้ำมนต์นะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปดีๆ จากน้องน้ำมนต์ด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ